ไหนดูซิใครเม้นอะไรบ้าง โอ้ยเยอะแยะเลย <laughs> หืมเดียส่งอะไรมา อดเฉยเลย เฮ้ย หืม ฮะ ตอบไงดีอะ เฮ้ยเอาวะ ลองถามพวกนั้นละกัน แค่ถามดูเอง ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เป็นเรื่องใหญ่แน่เลยว่ะ เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน พวกมึงต้องเตรียมสอบกันทั้งนั้นเลย แล้วงานนี้ก็ใกล้วันสอบมากด้วย กูว่าพวกมึงเอาเวลาไปทุ่มให้กับการอ่านหนังสือสอบดีกว่าไหม กูกลัวว่าสุดท้ายแล้วมันจะเสียทั้งเต้นทั้งสอบอะ อ๋อแล้วอีกเรื่องนะ กูไม่คิดว่ากูจะสู้พี่เขาไม่ได้อะ กูยังอยากทำให้เต็มที่ในทุกๆงาน ถ้าพวกมึงไม่อยากสู้ มันก็ชัดเจนแล้วเว้ย ว่าเราไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกัน เพราะงั้นก็เวลาไปทำในสิ่งที่เป็นเป้าหมายหลักของมึงดีกว่าเหอะ พวกมึงไม่มีเวลาจะมาทุ่มเทให้กับการซ้อมได้แบบกู แล้วกูผิดเหรอ ที่ในเมื่อพวกมึงสู้ทุ่มเทให้กับงานนี้ไปด้วยกันกับกูไม่ได้ กูเลยไม่ขอเต้นด้วย เหตุผลในแต่ละอย่างที่กูเคยบอกไป มันไม่ส่งผลให้พวกมึงเข้าใจกูในวันนี้มากขึ้นเลยใช่ไหม จุดประสงค์หลักของกู คือตั้งใจซ้อม มีเวลาซ้อมให้อย่างเต็มที่ ทำงานนี้ให้ดีเหมือนที่ผ่านๆมา หรือดีกว่าทุกๆงานด้วยซ้ำ กูลงกับพวกมึงก็ได้ ถ้าพวกมึงพร้อม แล้วก็ให้คำตอบกูได้ แต่จนถึงตอนนี้มึงยังให้ข้อสรุปกับกูไม่ได้เลย มันเป็นแบบนี้อีกแล้ว เราคงสู้ต่อไม่ได้แล้ว เราสู้มาเยอะ เราเจอมาทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเรื่องของระเบียบวินัยทั่วๆไป หรือเรื่องที่เราโดนกีดกันโอกาส หรือแม้กระทั่งเรื่องที่โดนวิจารณ์ จากคนในทีมด้วยกันเองทั้งๆที่เรากำลังพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขา
ไม่ชอบวิธีซ้อมที่มึงจริงจังเกินไปอะ มึงต้องเข้าใจนะเว้ยว่าพวกกูไม่เก่งเท่ามึง
เราเจ็บมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว กูตัดสินใจแล้วว่ะ กูจะไม่ขอถามหรือรอความเห็นจากพวกมึงอีกต่อไปแล้ว กูจะทำตามใจตัวเองและตัดสินใจตามความรู้สึกของตัวกูเองบ้างแล้ว คนแย่ๆของพวกมึงคนนี้ สุดท้ายมันก็แย่จนถึงที่สุดจริงๆว่ะ